โอ้ยสุดยอด ลอตเตอรี่ เนื้อตุ๋นไข่ตุ๋น
รางวัลครับรางวัล เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
หมูแดด หมูแดดว้าว ไม่ได้มานานมากนะฮะ สามชุก สามชุก สุพรรณบุรี ข้าวหลามแตกมัน
แหนมร้อยเดียวจ้า
แหนม
มีตลาดชนบทดีนะเนี่ย
ครับใช่ครับ โอ้ยซื้อด้วยชอบ เออ โอ้โหใช่มีเบเรตต้าด้วยนะฮะเบเรตต้า มีแก๊ปด้วยผมไม่ได้เห็นแก๊ปนานแล้วนะฮะ เออ โอ้ชอบซื้อไปเล่นแต่กระบอกแต่อย่าเลย
อะไร
แต่แม่หายนะฮะ
คะผู้โดยสาร
ล่องเรือ
มีไหมคะ
ล่องเรือ ว้า จากสารนะครับผม จากสาร ไม่เห็นนานแล้ว
มันไม่เห็นนานเลยที่ตากปลาเค็มอะไรพวกนี้นะมีที่ไปจะซื้อไปสักอันไปตากของเราที่บ้าน
อ่าฮะ
คือเกะกะ
เกะกะมันจะขนลำบาก ฮะเอาเขาหน้าเรารถมา ฮะฮะ มีดาบเลย
นี่แก้วซอยนี่ไง
อันนี้ไงคุ้นๆนั่นเนี่ย
นี่ซอยที่เราเคยมาตามช่างวินเนี่ยเราจอดไปแถวเนี้ย
อ๋อ
ออกไหม
โหแต่จำแม่นนะ
แล้วช่างวินก็อยู่ประมาณซอยอย่างเนี้ย
ฮะ ไอ้ที่ไหนก็แกปวดท้องได้ไหม ก็มีรถนะครับโอ้โห เออ
น่าจะสบายจ้ะ สวยไหม
บรรยากาศต่างจังหวัดนะฮะ ชอบมาก บรรยากาศ เออ เออ
นี่มันอยู่ประมาณซอยนี้ถึงซอย ตั้งแผงขายพระ
ฮะ
พระเครื่อง มันเดินทะลุไม่ได้นะ
ชอบบรรยากาศเลย
ทะลุทะลุทะลุ
ทาง shortcut shortcut
เดินหาถังขยะไม่มี
หายากมากเมื่อกี้จะ ฮะ โอ้ย อ่า
มีรูปโบราณเยอะไง
โอ้ย
เนี่ยแค่ว่าถ่ายรูปเนี่ย
Yeah. Yep. ฮะ